Hello have a nice day ครับผม สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้หยกลงวันไหนวันนี้เนี่ย น่าจะวันอังคาร เพราะว่าวันจันทร์น่ะมีซีรีส์ยาวที่เราลง reaction อยู่นะครับ ตามหน้าปกคลิปเลยครับอยู่มา reaction มิวสิกวิดีโอครับซิงเกิลใหม่ของ PP Krit FIRE BOY เพลงนี้ถ้าวันที่หยกดูอ่ะ on air มาแล้วประมาณทั้งหมด 3 วันตอนนี้ 1.8 ล้านวิวแล้ว ซึ่งกว่าหยกจะลงอีก 2-3 วัน ก็น่าจะทะลุ2ล้านวิวไปแล้วมั้ง หยกเห็นรีวิวแป๊บแวบๆหลายช่องที่ทำรีวิวการหรือเห็นใน TikTok ที่ทำเป็นไฮไลท์อะครับผม PP โคตรฮอตเลย แต่พูดไงดีอะ ไม่ว่า PP จะออกงานอะไรหรือมีอีเวนต์หรือมีซิงเกิลหรือไปคอนเสิร์ตอะไรก็ตามอะ PP ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังอยู่แล้วครับผม ก่อนจะมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมไปดูแบบ original ก่อนนะครับหยกใส่ลิงก์แบบ original ไว้ที่ใต้ description นี้แล้วนะครับผม แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ โอเค ขอหยกปรับกล้องนิดนึง ว่ามันดูแปลกๆ ดีขึ้นไหม น่าจะดีขึ้น โอเคครับผม ดูกันเลย go ว้าว
Fire boy, fire boy.
ภาษาอังกฤษเหรอ
Fire boy.
Bye bye
อย่ามาเล่นกับไฟ
กับไฟ ว้าว
ร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ
กับไฟ
แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah, yeah.
Bye bye
หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารักแต่หัวใจ
ว้าว ดูแพงจัง
บางทีก็ใจร้ายชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I show it to you tonight. I'm breaking, breaking like a fire. ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเพลอ จึงหยุดเอาไว้เก็บเอาไว้ มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้ โอเค อย่ามาเล่นกับไฟ
เล่นกับไฟ
ร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
มีความแฟนตาซีบางอย่างสวยจัง
ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy,
กราฟิกก็ดีจัง
fire boy, yeah, yeah.
CG ดีเนาะ
อย่ามา เล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
ไม่ดี ไม่
Just stay away from me ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy
มันกับชอบชุดนี้มากสุดเลยอ่ะ
fire boy yeah เล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy yeah yeah.
ชุดนี้สวยมาก ว้าว โอเคครับผม จบไปแล้ว FIRE BOY PP Krit ครับผม mood โดยรวมอ่ะ ไม่มีความน่าเบื่อเลยเว้ย มันดูมี dynamic แล้วก็มีความน่าติดตาม costume ทั้ง 2-3 ชุดที่เราเห็นก็ดีหมดเลย ถ้าถามว่าชอบชุดไหนบ้างที่กับชอบชุดนี้ที่เป็นเสื้อสีดำที่เป็นขาดขาดที่เป็นเหมือนตรงนี้คือดูดีแล้วก็ ต้องยอมรับไม่ว่าจะไปอีเวนต์หรือในมิวสิกวิดีโอเพลงใดก็ตามหรือน้องไปงานไหนก็ตามอ่ะ costume โดยทั้งหมดของ PP ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง และทุกครั้งที่เราเห็นคิวงานน้องว่าน้องจะต้องไปอีเวนต์หรือไปโชว์ตัวที่ไหนหรือไปปรากฏตัวในคอนเสิร์ตใดๆก็ตาม เป็นสิ่งหนึ่งที่หยกว่าไม่ใช่แค่หยก น่าจะเป็นคนอื่นหลายๆคนนะครับผม คาดหวังที่จะเห็นแล้วว่าวันนี้น้องจะมาในลุคไหนที่มีความให้เรารู้สึกแปลกใจแล้วก็เราจะเห็นความ perfect ของน้องที่พัฒนาไปในทุกขั้นในทุกๆขั้นตอนนะครับผม ในเพลงนี้หยกว่าในเนื้อส่วนของเพลงอ่ะฟังง่ายๆแล้วก็เป็นอะไรที่ ทันสมัยคืออยู่ในยุคสมัยเลยหยกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ติดหูทุกคนได้อย่างเร็วๆนี้เลยครับผม ถ้าเต้นตอนนี้ใน TikTok คนเต้นเยอะมากๆแล้วก็น่าจะมี challenge เกิดขึ้นมาในอนาคตถ้าเดาไม่ผิดพลาดครับผม โคตรน่ารักเลยแล้วก็หยกชอบการเล่าเรื่องของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับผมรวมถึง CG ที่เป็นไฟเป็นทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้ดูตะโกนว่าแบบ CG แต่ทุกอย่างมันดูแบบ ใช้คำว่า พอดีแล้วไปแตะคำว่า perfect อ่ะนึกออกปะบางทีมันแค่พอดีแค่เนี้ยแต่ภาพอีกนิดนึงมันถึง perfect แต่ของ PP Krit อันเนี้ยครับผมมันคำว่าพอดีแล้วมันไปแตะคำว่า perfect มันเลยคือแบบโคตร perfect เลยดีกว่าอย่างนี้ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวยงมีอัดคลิปต่อยาวๆอีกหนึ่งคลิป อย่าลืมมาช่วยกันปั่นวิวเพลง FIRE BOY ของ PP Krit กันให้เป็น 2-3 ล้านวิวเป็น 10 ล้านวิวกันเร็วๆเลยนะครับผมงานคุณภาพดีๆอย่างนี้เราต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับและเจอกันคลิปหน้าครับ Bye love you ครับ